สวัสดีครับ ผมทิง Tempo by tingper นะครับ วันนี้ผมก็ได้รับมะนาวมานะครับ จากน้องริวนะครับ น้องริวมีบ้านสวนแล้วก็นำมะนาวมาฝากครูทิงนะครับผม แล้วผมก็จะทำการทดลองในสิ่งที่อยากทดลองมานานก็คือมะนาวนั้นจะสามารถขัดฉาบได้หรือไม่นะฮะ โดยผมจะขัดครึ่งหนึ่งนะครับผม แล้วใช้เวลาขัด สิบ นาที เดี๋ยวเรามาดูกันครับ โอเคครับ แล้วผมก็พร้อมแล้วนะครับผม ผมก็ใช้มะนาวหนึ่งเสี้ยวนะฮะ แล้วก็เราจะจับเวลา สิบ นาทีครับ ครึ่งหนึ่งนะครับ เริ่มไป
ดูนะฮะแค่ห้านาทีนะครับก็เรียกได้ว่าค่อนข้างสะอาดมากๆแล้วนะครับ
โอเคครับ ครบ สิบ นาทีแล้วนะครับ อีกเดียวนะฮะ คุณพระไม่น่าเชื่อนะครับ มะนาวนะฮะ ยังไม่ถึงหนึ่งลูกนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็ดฝั่งนี้ให้ดูนะครับ แล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งครับ นี่คือผลของ สิบ นาทีครับ แล้วผมก็ใช้ทิชชู่เช็ดออกอีกทีหนึ่งนะฮะ ยังเหลือตั้งขนาดนี้นะครับผม เรียกได้ว่าไปตำส้มตำต่อได้เลยล่ะ อ่าฮะ แล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตขัดที่เหลือนะครับผม มา ง่าได้ผลเป็นที่น่าพอใจสุดๆนะครับ นะฮะ กับมะนาวนะครับ ผมต้องขอบคุณน้องริวมากๆนะฮะ โอเคครับ แล้วก็ผมมีทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ คือว่าเมื่อกี้ที่ผมขัดไป สิบ นาที แต่จริงๆมันค่อนข้างนานเกินไปนะครับ แล้วก็เราใช้มะนาวเนี่ยนะฮะ เรียกได้ว่าทาให้ทั่วนะครับผม ทาให้ทั่วเสร็จปั๊บทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะฮะ ผมว่ามีแปรงสีฟันสักอันหนึ่งอะซอกไปตามร่องนะฮะ ผมคิดว่าคราบตรงเนี้ยนะครับ น่าจะออกไปได้ทั้งหมดนะฮะ แต่เมื่อกี้เนี่ยผมใช้แต่เฉพาะมะนาวนะครับ ปึ๊บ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 นะครับ ผมขอเรียกเจ้าสิ่งนี้ว่า อุปกรณ์ขัดฉาบราคาเพียงแค่ สาม บาทนะฮะ แต่ดีมากๆครับ confirm ครับ